สวัสดีค่ะ พบกับครูขวัญในรายวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนก่อนสอบกลางภาคในภาคเรียนที่สองกันค่ะ เราจะมาทบทวนในหน่วยการเรียนรู้ที่สามมีชื่อหน่วยว่าอาหารและโภชนาการ เราจะมาทบทวนนะคะ ในเรื่องการล้างผักและผลไม้ค่ะ เรากลับมาทบทวนนะคะ การล้างผักและผลไม้ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างผักและผลไม้นะคะ ก็จะมีผักและผลไม้ที่จะล้าง กะละมังสำหรับใส่น้ำนะคะ ขนาดที่พอดีกับ สิ่งที่จะล้าง กระจาดมีรูหรือมีช่องนะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ ถาดเล็กๆหรือจานที่ใช้ใส่ผักหรือผลไม้ที่ล้างแล้วนั่นเองค่ะ อ่าต่อไปค่ะเรามาดูวิธีการล้างผักและผลไม้นะคะ หนึ่ง วางผักหรือผลไม้ลงในกะละมังที่มีน้ำสะอาด สอง ล้างผักหรือผลไม้โดยถูผิวผักหรือผลไม้เบาๆให้ทั่ว ผักที่เป็นใบต้องเด็ดออกล้างทีละใบ สาม นำผักหรือผลไม้ที่ล้างเสร็จแล้วใส่กระจาดที่มีรูหรือช่องเล็กๆผึ่งให้สะเด็ดน้ำนั่นเองนะคะ สี่ จัดวางผักหรือผลไม้ในถาดหรือจานเพื่อรับประทานสดหรือประกอบอาหารค่ะ ประโยชน์ของการล้างผักและผลไม้นะคะ ผักและผลไม้จะสะอาดไม่มีเศษดินฝุ่นละอองหรือสารเคมีเกาะติด รับประทานได้อย่างปลอดภัยผู้รับประทานมีสุขภาพแข็งแรง อ่า ผักและผลไม้ที่ล้างสะอาดแล้วนะคะก่อนนำมารับประทานสดหรือนำไปประกอบควรจัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อย อ่าเราก็ต้องเตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดเตรียมผักและผลไม้นะคะ จาน มีด เขียง ถาดนะคะเราเตรียมสิ่งนี้นะคะทั้งสี่สิ่งนี้นะคะ วิธีการจัดเตรียมผักและผลไม้ หนึ่ง เด็ดผักเป็นใบเป็นช่อหรือเป็นท่อนเช่นผักชีเด็ดเป็นใบหรือเป็นช่อ เตรียมไว้โรยอาหารโรยหน้าอาหารนั่นเองค่ะผักบุ้งเด็ดเป็นท่อนเตรียมไว้สำหรับผัด ต่อไปค่ะ ไปอันที่สองนะคะ ก็จะเป็น อันที่สอง อ่าหั่นเป็นท่อนหั่นตามขวาง หรือหั่นเป็นรูปแบบอื่นๆเช่นคะน้าและถั่วฝักยาว หั่นเป็นท่อนเตรียมไว้สำหรับผัด แตงกวาและมะเขือเทศหั่นตามขวางเป็นชิ้นเตรียมไว้ตกแต่งอาหารนะคะเพื่อรับประทานสด สาม จัดผักที่หั่นแล้วในจานเพื่อใช้รับประทานสดหรือนำผักไปต้มแล้วจึงจัดวางในจานเพื่อรับประทานกับน้ำพริกค่ะ โดยแยกผักแต่ละชนิดแล้วจัดวางเป็นกลุ่มๆในจานเดียวกันสลับสีให้สวยงาม ผลไม้ที่ล้างสะอาดแล้วนะคะนำมาแยกเป็นกลุ่มตามความสูงจากนั้นจัดวางรวมกันโดยให้ผลไม้ที่เตี้ยกว่าอยู่ด้านหน้าผลไม้ที่สูงกว่าอยู่ด้านหลังวางสลับสีให้สวยงามนะคะ ต่อไปเรามาดูประโยชน์ของการจัดเตรียมผักและผลไม้ อันดับแรกเลยสะดวกต่อการนำไปรับประทานสดหรือประกอบอาหาร ประหยัดเวลาในการรับประทานอาหารทำให้ผักและผลไม้สวยงามน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะอ่าทีนี้นะคะ ที่เราได้มาทบทวนกันนะคะนักเรียนก็สามารถ ศึกษาเพิ่มเติมนะคะในหนังสือที่หน้าที่หกสิบห้าถึงหน้าที่ แปดสิบหกนะคะในเรื่องอาหารและโภชนาการนะคะสำหรับวันนี้ครูขวัญก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ